สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอน การเล่น rubik สามคูณสามคูณสามแบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ดังนั้นใครที่ อาจจะรู้สึกว่าทำไมสอนเยื่อนเยื้อ หรือว่าชักช้ามากก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมสอนสำหรับคนที่ หัดเริ่มเล่นจริงๆนะครับสำหรับคนที่เล่นคล่องแล้วบอกว่าผมเล่นได้เร็วกว่านี้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่ เล่นเก่ง ถึงขั้นว่า เป็นเจ้าของแชมป์ เล่นเร็วอะไรงั้นนะครับก็นี่เล่นกันแบบเพลินๆนะครับสำหรับคนที่หัดเล่น เรามาเริ่มกันต้นกันเลยนะครับ วิธีที่จะใช้วันนี้คือวิธีขาวล้อมเหลือง ซึ่งถามว่าแต่ละวิธีมันใช้สูตรไหมมันก็ใช้สูตรทั้งนั้นแหละครับ มันก็ขึ้นว่าใครจำสูตรได้ใครจำสูตรไม่ได้นะ อันนี้ก็ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอาขาวมันล้อมเหลืองนะฮะ เอาจุดนี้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 ให้เป็นขาวนะครับ นี่ มุมนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับ สนใจสี่จุดนี้ก่อนสี่สี่สี่เมตรนี้ก่อน อ่า เราก็เอาสีขาวมา ไว้ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือหาดูอยู่ตรงนี้ ก็ไว้ด้านข้าง นี่ได้ละสองอัน อีกสองอัน มันอยู่ไหน มันอยู่นี่นะฮะ มันอยู่นี่ การจะเอามาขึ้นมาตรงนี้ ทำยังไง ทำยังไง ก็คือ ให้ไปอยู่งี้ก่อนอย่างนี้ อ่ะ อ่ะ เพราะเราจะได้บิดขึ้นมาแล้วไม่ไม่กระทบกับตัวนี้นะ นี่ก่อน ครับ หลังจากนั้น ก็บิดขึ้นมาตรงนี้ก็คือทำอย่างนี้ แล้วก็บิดขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้สูตรอะไรมากมายนะครับ ก็ลองไปหัดๆก็คงทำกันได้ เนาะ อันนี้เป็นขั้นตอน แรกนะครับที่เราจะทำ นี่นะอีกอันหนึ่งอยู่นี่ อ่า เอาขึ้นมาตรงนี้ ทำไงก็ แล้วแต่ว่าจะ วางแผนกันยังไงนะครับ นี่ให้มันอยู่ด้านข้างนี้ก่อน ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ให้มันมาอยู่อย่างนี้ ด้านข้างนี้เพื่อจะเอาเตรียมมาขึ้นนี้ หันไปด้านที่มันจะหมุนขึ้นไปได้เนี่ย เนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะได้สี่อันครบละ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ก็ ลองทำไปไปพร้อมๆกันดูนะครับถ้าใครมีก็ลองหาทำ ก็ขั้นตอนแรกนี่ คิดว่าหลายคนคงทำได้นะครับ เอาเหลืองมา เหลืองมาปุ๊บขาวได้หนึ่งเม็ดละ นี่ได้สองนะ เอาอีกอันหนึ่ง คนหัวไวก็จะทำได้ไวเนาะนี่เนาะขึ้นมานี่ เพื่อจะเตรียมขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้เตรียมตรงนี้เตรียมขึ้นยังไงเดี๋ยวก็ อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้เราจะบิดขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้นะมันจะทำให้ตัวนี้เสีย ก็ มาฝั่งที่มัน แบบนี้นะขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับเราก็จะได้ขาวล้อมเหลืองละ เหลืองอยู่ตรงกลางขาวอยู่นั่นนี่ส่วนสี่มุมนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับ สี่มุมเนี่ยอย่าเพิ่งสนใจปล่อยไปก่อน เราต้องการเหลืองตัวนี้แล้วก็ขาวล้อม ไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว ดูกันคลิปต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ